สารคดีชุดย่ำสันดอย ป่าดิบดงทึบและพรานอำลาไพร โดยสังคีตจันทนโพธ คุณสังคีตจันทนโพธเคยเขียนถึงแรงบันดาลใจในการเขียนเรื่องป่าของท่านเอาไว้น่าสนใจว่า ป่าในอดีตยังประทับรอยทรงจำอันยากแก่การลืมเลือนและก็ยากที่จะเข้าไปฝังใจหรือผูกพันในช่วงปัจจุบันที่ป่าเหลือน้อย ลูกจ้างลูกน้องนายทุนทำตัวเหมือนแมวขโมย ทั้งที่รัฐสงวนป่าเอาไว้ให้นักเขียนเขียนเรื่องราวของป่าอีกพันปีข้างหน้ามีวัตถุดิบเขียนเรื่องราวของป่าสืบสานเจตนารมณ์ต่อไป เรื่องราวของป่าในช่วงที่มีการห้ามตัดไม้ทำลายป่าจึงได้ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นหนังสือเพื่อคนรุ่นใหม่จะได้รู้และศึกษาเรื่องป่าซึ่งหาอ่านได้ยากเพราะใครๆเข้าไปผจญภัยไม่ได้ไร้ป่าก็ไร้สารคดี ขอเชิญพบกับป่าดิบดงทึบและพรานอำลาไพร โดยสังคีตจันทนโพธณ บัดนี้ครับ กวางชราและหมาโซ ป่าทึบและดงดิบอันมีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลของกาญจนบุรีโดยเฉพาะท่ากระดานใต้อำเภอศรีสวัสดิ์นั้นมีมานานแล้ว ป่าที่นั่นมีขึ้นอุบัติขึ้นตั้งแต่กำเนิดโลกมันเป็นที่อยู่อาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนพันล้านตัวตั้งแต่เริ่มเป็นป่าสัตว์ป่าที่ตายเพราะร่วงโรยไปหรือไม่ก็ตายเพราะถูกพรานล่าสังหารก็มีสัตว์รุ่นใหม่เกิดขึ้นมาชดเชยกันไป ไม่มีใครรู้ว่ามันจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ สภาพป่านั้นก็วนเวียนเหมือนวงจรชีวิตสัตว์ จากวันเป็นเดือนเป็นปีสิบสิบปีร้อยร้อยปีป่าก็ยังคงสภาพอยู่เช่นนั้น ฤดูฝนทำให้ป่ารกทึบไม้ใบพุ่มเขียวชอุ่มน้ำฝนตกขังเป็นแอ่งตามพื้นดินกลายเป็นแหล่งน้ำกลายเป็นโป่งมันเป็นที่ที่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายได้อาศัยดื่มแก้กระหายในยามที่น้ำแห้งแล้งหมดห้วยเมื่อสิ้นฝน น้ำนั้นจำเป็นสำหรับชีวิตทุกชีวิตไม่ว่าคนหรือสัตว์ สิ้นน้ำอะไรก็อยู่ไม่ได้ จากฤดูฝนก็กลายเป็นฤดูหนาว ความหนาวเย็นในป่าเย็นยะเยียบ ต่อจากหนาวก็กลายเป็นฤดูร้อน กาลเวลาของความแห้งแล้งป่าทั้งป่าที่เคยเขียวชอุ่มเคยสวยงามก็เปลี่ยนเป็นโกรนเกรนใบเหลืองซีดเป็นสีน้ำตาล และเมื่อลมพัดเพียงแผ่วเบาก็ร่วงโผล่ ยามนั้นเวลานั้นไฟป่าอันเกิดจากความแห้งแล้งก็จะมาเยือน ไฟป่าถึงจะไม่มีมนุษย์ไปจุดไปเผามันก็เกิดขึ้นเอง เปลวไฟลามเลียมอดไหม้เผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่าง ป่าในวาระนั้นเหมือนสาวแก่และโทรม ควันไฟจากไฟไหม้ป่าลอยคลุ้งบดบังแม้แต่แสงอาทิตย์ซึ่งมองเห็นได้แค่เพียงดวงกลมๆสีส้มลอยอยู่ ป่ายามนี้บีบบังคับให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยได้พึ่งพิงอาศัยอยู่แตกกระจัดกระจายออกหาแหล่งน้ำ หาแหล่งอาหารเท่าที่ยังพอจะหลงเหลือให้ประทังชีวิตอยู่ได้ เพียงที่จะรอดไปจากฤดูแล้งอันแสนจะทารุณและโหดเหี้ยม ฤดูแล้งพรานรู้ว่าที่ไหนมีอาหารสัตว์มีโป่งและแอ่งน้ำ พรานก็จะไปดักรอพบอยู่ที่นั่น พร้อมอาวุธปืนที่จะสังหาร ฤดูแล้งสัตว์ป่าชิงชังยิ่งนักเพราะความอดอยากหิวโหยและมีความตายซุกซ่อนตัวของมันเองไปเสียแทบทุกตารางนิ้ว ลักษณะป่าที่ว่านี้ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นที่แห่งหนตำบลใดทั้งสิ้น เพราะในผืนแผ่นดินไทยหรืออื่นๆยามเมื่อแล้งน้ำนั้นเหมือนกันทุกหนทุกแห่ง ป่าเมืองกาญจนบุรีตามลำแควใหญ่ท่ากระดานก่อนจะถึงอำเภอศรีสวัสดิ์ ป่าที่นั่นก็เหมือนที่อื่น ขุนเขาทุ่งโล่งและดงทึบก็ยังคงมีอยู่ ทุ่งเหล่านั้นครั้งหนึ่งในอดีตกองทัพพม่าเคยยกเข้ามารบราฆ่าฟันกับคนไทยเคยเป็นสมรภูมิมาก่อน แต่บัดนี้ร่องรอยแห่งความไม่เข้าใจกันสูญหายไปวันละเล็กละน้อย ปีใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ทำให้มนุษย์เหินห่างจากการจองเวรและจองกรรม คนต่อคนฆ่ากันรังแกกันสัตว์ต่อสัตว์ก็ฆ่ากัน ปลาใหญ่ย่อมกินปลาเล็กเป็นของธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวียนว่ายตายเกิด สัตว์นั้นยังต้องกินเนื้อสัตว์ด้วยกันเป็นอาหาร ใครๆก็รู้ว่าในป่านั้นสรรพสัตว์ได้อยู่อาศัยเพื่อพักพิงรักษาชีวิตแห่งตนไว้ ถึงแม้ว่าจะเบียดเบียนกันด้วยชีวิตสัตว์อื่นตายเพื่อตนจะได้มีชีวิตอยู่ ป่าบริเวณนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตที่จำเจ อีกไม่ช้าไม่นานก็จะกลายจากแควใหญ่ ซึ่งน้ำมีแทบจะไม่พอไหลในอดีตต่อเมื่อพรุ่งนี้วันมะรืนนี้เดือนหน้าหรือปีหน้าแควใหญ่ก็จะเปลี่ยนโฉมหน้าตัวเองเป็นแม่น้ำใหญ่ๆจนกลายเป็นหนองบึงแล้วก็เป็นทะเลสาบเป็นอ่างเก็บน้ำมหึมาต่อไปในที่สุด ใครก็รู้สัตว์ที่นั่นก็รู้เพราะเสียงระเบิดที่ดังตึงตังและเสียงรถแทรกเตอร์ตีนตะขาบที่กดย่ำไปบนพื้นผิวดินเสียงต้นไม้ที่โค่นล้มที่ขุนเขาเหนือหม่องกระแทะขึ้นมา น้ำแควใหญ่จะถูกกั้น ตอนเหนือจะเป็นแหล่งน้ำจำนวนมหาศาลที่ใครๆก็เรียกกันว่าเขื่อนเจ้าเนน ป่าที่นั่นก็จะไม่เงียบเหงาอีกต่อไปแล้ว ตั้งแต่สะดองเข้าถึงเขาสลักพระ เพราะเมื่อมีเขื่อนก็มีถนนหน่วยงานต่างๆก็จะเข้าไปตั้งสัตว์ป่าที่เคยร่อยหรอไปเพราะพรานล่าทิ้งยิงขว้างเสียเป็นจำนวนมากในอดีตก็จะมีอัตราจำนวนมากเพิ่มขึ้น พรานก็จะลดน้อยลง สัตว์ป่าก็จะมากขึ้น จะไปไหนก็เสรีเพราะรัฐบาลคุ้มครองให้ น้ำก็จะไม่ต้องไปหากินไกลมากมีเสียจนเกินต้องการ ลมหนาวพัดโชยมาแล้ว สัตว์เหล่านั้นถึงแม้จะไม่มีพรานคอยล่าสังหารแต่ก็ต้องคอยระแวดระวังเพราะสัตว์ที่กินสัตว์ด้วยกันยังมีอยู่แทบทุกตารางนิ้วของป่า สำหรับมนุษย์รู้ว่าวันนั้นเป็นวันขึ้นปีใหม่ที่หวังกันว่าอะไรอะไรที่มันหมกหมมอยู่นานปีใหม่แล้วคงจะดีและมีอะไรใหม่ๆขึ้น ทั้งที่ปีใหม่ไม่ได้ทำอะไรให้ใหม่ขึ้นด้วยเวลาเพียงวันเดียว ความจริงแล้วปีใหม่ทำให้สิ่งของเก่าเพิ่มขึ้นอีกปีหนึ่งต่างหาก มนุษย์ไม่อยากโกหกตัวเองแต่บางครั้งก็ต้องปลอบตัวเองเหมือนกัน น้ำตกห้วยขมิ้นริมฝั่งตะวันตกของแควใหญ่ขุนเขาราวเทียนที่ครั้งหนึ่งในอดีตต้องปีนป่ายผ่านความสูงชันของภูเขาจึงจะได้เห็นแต่บัดนี้เรือหางยาวจอดบนผิวน้ำริมฝั่งเดินต่อไปเพียงไม่ไกลนักก็ถึง ระดับน้ำที่สูงขึ้นในอ่างเก็บน้ำท่วมมิดเขาราวเทียนกดไว้ใต้น้ำและสถานที่ยอดดอยสูงก็แปรสภาพเป็นเกาะที่มีน้ำล้อมรอบ ไม่โดดเดี่ยวก็เหมือนโดดเดี่ยว สายลมพัดกลิ่นหนาวผิวน้ำทะเลสาบแควใหญ่พริ้วระยิบระยับณขุนเขาซึ่งกลายเป็นเกาะในปี 2525 ควางดงผู้ตัวมหึมายืนและเล็มยอดไม้ใบไม้อยู่อย่างมีความสุขแสงแดดอ่อนๆอบอุ่นเสียงเรือหางยาววิ่งผ่านมาแล้วก็เลยไปทุกคนรู้ว่าเกาะราวเทียนห้วยขมิ้นแควใหญ่นี้มีกวางหนีน้ำท่วมอาศัยอยู่มักจะบอกต่อๆกันถึงกวางตัวใหญ่ที่แก่ชราแล้วยึดเกาะนี้เป็นที่พึ่งสุดท้าย มนุษย์และพรานและเจ้าหน้าที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่ายกเกาะให้แก่กวางผู้เฒ่าเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่ 2525 กวางไม่ได้อยู่แต่ลำพัง แย้เป็นฝูงนับร้อยๆตัวก็อยู่ด้วย ตนตัวเหมือนหนูใหญ่จำนวนมากพอๆกับกระต่ายก็ไปอยู่รวมกัน ถึงแม้กวางจะอยู่ในป่าในพงมาก่อนเดี๋ยวนี้มันก็ไม่กลัวคนอีกต่อไปแล้วเพราะมันรู้และเจียมตัวว่ามันเป็นลูกกำพร้าแม่ตายเพราะถูกหมูป่ากัดตั้งแต่มันยังตัวเล็ก และรู้ว่าคนที่มาไม่ได้มามือเปล่าแต่จะมีผลไม้หรืออาหารมาฝากมันด้วย มันรู้ว่ามนุษย์ไม่ใช่พรานใจทมิฬไปเสียทุกคน กวางเฒ่าเดินและเล็มหญ้าและใบไม้หันไปมองดูทิวเขาทางทิศตะวันตกซึ่งอยู่ห่างไกลลิบๆพลางคิดหวนทวนไปถึงอดีตถึงแม้จะไม่มีปีเก่าปีใหม่ก็ตาม ที่เกาะแห่งนี้และราวป่าน้ำตกห้วยขมิ้น ท้องฟ้ามืดสนิทเมฆฝนครอบคลุมไปทั่ว หมาป่าเป็นฝูงเห่าหอนเสียงโหยหวนในความเงียบซอกซอนไปทั่วหุบห้วยและขุนดอยในความเงียบสงัดของกลางคืนกวางผู้แก่ๆเขางามได้หวนกลับมายังขุนเขาราวเทียนนี้อีกครั้งหนึ่งจิตใจกังวลอยู่กับฝูงหมาป่าซึ่งมีตัวหนึ่งจมูกขาวไปถึงโคนปากหางเป็นพวงเป็นหัวหน้าฝูง ฝูงหมาป่าเหล่านี้ติดตามมันด้วยความไม่ปรารถนาดีมาเกือบ3 ปีแล้ว กวางผู้เขางามลุยข้ามน้ำห้วยแห้งติดป่าโปร่งเข้าหาดงทึบเพื่อซ่อนตัว ผิดธรรมเนียมที่กวางมีเขาจะเข้าไปแอบอยู่ในที่รกหลายตัวต้องเสียชีวิตเพราะเถาวัลย์พันเขาแต่กรณีนี้จำเป็นเพราะภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยให้แต่ก็ยังดีกว่าอยู่กลางทุ่งกว้างที่เห็นชัด ในความมืดของเวลากลางคืนหมาป่าฝูงนี้ชอบในการล่าเหยื่อยิ่งนักมันซุกตัวอยู่ในที่ที่คิดว่าปลอดภัยเมื่อเสียงเห่าหอนของฝูงหมาป่าเริ่มเบาบางลง ความจริงแล้วมันไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในราวป่าทิวเขาราวเทียนนี้มาเป็นเวลาหลายปีตั้งแต่น้ำแควใหญ่มีฝั่งสองฝ้าแคบๆมองเห็นกันและก็เป็นปีที่น้ำทำให้ฝั่งไกลออกจนเริ่มเป็นเกาะ เกาะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นขุนเขามีอาหารพืชที่มันต้องการอย่างสมบูรณ์และจุดหมายในการซุกตัวเพื่อหลีกหนีฝูงหมาป่าฆาตกรจมูกขาวนี้ ก็เพื่อจะไปที่เกาะแห่งนี้กลางทะเลสาบ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วฝั่งยังไม่ห่างเกาะเหมือนตอนนี้มันจะไปเพราะมันมีอดีต ทันใดนั้นก็ปรากฏพุ่มไม้เล็กๆไหวอยู่เบื้องหน้ามันเงยหน้าขึ้นดูแต่ทุกสิ่งทุกอย่างว่างเปล่าไม่มีอะไรนอกจากความมืด ความสะพรึงกลัวและน่าหวาดหวั่นเริ่มเกาะกินในหัวใจและความรู้สึก การซุกซ่อนร่างอยู่ในป่าทึบมีแต่เครือเถานี้ไม่เหมาะแน่ เพราะถ้าหากเกิดการต่อสู้กันขึ้นแล้วกับฝูงหมาป่าของไอ้จมูกขาวมันจะเสียเปรียบและคงต้องถูกรุมสังหารฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแน่นอน มันตัดสินใจผละออกจากที่ซ่อนแล้วเดินดุ่มๆไปตามทางด่านสัตว์มุ่งสู่ริมน้ำแควใหญ่ของขุนเขาราวเทียนห้วยขมิ้นตัดสินใจลุยน้ำข้ามทันทีมันค่อยๆก้าวเดินเหยียบก้อนหินกลมๆใต้น้ำที่เต็มไปด้วยตะไคร่สีเขียวและกิ่งไม้แห้งน้ำท่วมสมอยู่เป็นแห่งๆอย่างระมัดระวัง น้ำหนัก300กว่ากิโลกรัมทำให้ต้องระวังความพลั้งพลาดจากการล้มเพราะถ้าบาดเจ็บเสียก่อนเมื่อขึ้นฝั่งแล้วหากปะทะกับฝูงหมาป่าอาจจะเพลี่ยงพล้ำลงได้ มันผงะเล็กน้อยเพราะระยะทางอีกเกือบ20 เมตรนั้นจะถึงตัวเกาะฝูงหมาป่าคู่เวรคู่กรรมชุดเก่าถลันพรวดพราดออกมาตรงริมฝั่งที่มันเพิ่งข้ามมาหลายตัวโดดลุยน้ำตามกวางเฒ่าอย่างกระหายเลือดไอ้จมูกขาวนำหน้า มันรีบสาวเท้ายาวๆเพื่อให้ถึงเกาะเร็วขึ้นแต่ฝูงหมาป่าก็ลุยว่ายน้ำตามมาอย่างกระชั้นชิดอีกเพียงเมตรเดียวก็จะถึงเกาะฝูงหมาป่าก็อยู่ห่างตามหลังและด้านข้างซ้ายขวาแค่เมตรหนึ่งเหมือนกัน กวางเฒ่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อดีตที่ผ่านมาแล้วตอนนั้นแม่ของมันมักจะพาว่ายน้ำข้ามแควใหญ่ตรงบริเวณห้วยขมิ้นนี้เสมอๆแต่วันคืนผ่านไปและแม่ของมันก็ถูกหมาป่ากัดตาย ชีวิตถูกปล่อยให้ช่วยเหลือตัวเองมาตลอด ขณะนี้มันเองก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่เกาะแห่งนี้เหมือนแม่ของมันหรือเปล่า มันตัดสินใจกระโดดขึ้นเหยียบพื้นเกาะริมฝั่งทันทีอารามรีบทำให้พลาดล้มลงจมูกกระแทกกับพื้นดินก่อนจะพยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วแต่ก็ช้าไปกว่าฝูงหมาป่าซึ่งกรูกันเข้ามารายล้อมแยกเขี้ยวน้ำลายยืดอย่างน่ากลัวและรวดเร็ว เขาแหลมบนหัวและลำคอแข็งก้มงุดส่ายหัวเข้าหาหัวหน้าจมูกขาวจ่าฝูงแต่ขาของมันยังจมดินโคลนอยู่ทำให้ขยับตัวลำบากจ่าฝูงหมาป่าโดดงับจมูกฝังเขี้ยวอันแหลมคมไปเกือบจมมิดความรู้สึกเจ็บปวดปราแปรไปทั่วทุกขุมขนกวางเฒ่ารวมกำลังครั้งสุดท้ายยกขาขึ้นแล้วถีบด้วยเรี่ยวแรงอันมหาศาลพาเข้าไปในกลางวงหมาป่าเคราะห์ร้ายตัวหนึ่งปลิวไปตามแรงปะทะถึง 4-5 วาจนลุกไม่ขึ้นซี่โครงคงหักจมน้ำปริ่มๆแน่นิ่งไป มันเป็นชัยชนะของกวางเฒ่าที่ฮึดสู้เพราะไม่มีทางเลือกน้ำแตกกระจายในการต่อสู้ปัญหาแรกก็คือต้องรีบขึ้นฝั่งเพื่อให้คล่องตัวมากกว่านี้ตอนที่ลื่นล้มเมื่อกี้นี้หน้าอกของมันกระแทกถูกกิ่งไม้แห้งน้ำท่วมที่สุมอยู่ตำเอาเป็นบาดแผลใหญ่เลือดไหลเป็นทางปนเปไปกับสายน้ำมันไหลเลื่อนตกลงไปในน้ำอีกครั้งหนึ่งก็พอดีจ่าฝูงหมาป่าคายเขี้ยวออกเพราะหมาป่าจมน้ำสู้มันไม่ได้แม่สอนมันให้รู้จักน้ำมาตั้งแต่แม่ยังไม่ตาย ช่วงนั้นมันดีดตัวพ้นน้ำขึ้นมาอยู่บนเกาะได้อย่างเต็มตัวต่อจากนั้นช่วงที่ฝูงหมาป่ายังตั้งท่าไม่ติดมันก็ออกวิ่งด้วยความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสายตาสอดใส่ขณะกำลังทะยานไปข้างหน้าเพราะรู้ว่าหมาป่าวิ่งเร็วมากแรงลมส่งให้มันวิ่งขึ้นที่สูงด้านบนด้วยความเร็วหมาป่าจ่าฝูงและลูกฝูงอีก6ตัวกำลังวิ่งตามรอยเลือดขึ้นมาอย่างกระชั้นชิดบางครั้งไอ้จมูกขาวจะหยุดแหงนคอหอนเสียงโหยหวนเหมือนผู้ชนะแล้วลูกฝูงของมันก็จะหอนรับจ๊อกจ๊อกวอวอ กวางเฒ่าได้ยินเสียงเห่าหอนข่มขวัญเหมือนกันเสียงดังชัดเจนเพราะไม่ไกลนักมันหยุดสูดอากาศหายใจเข้าไปเต็มที่ปอดของมันใหญ่เหมือนปอดม้ากรองอากาศบริสุทธิ์อย่างวิเศษที่สุด คืนวันนี้ไม่เหมือนหลายปีก่อนตอนนั้นมันมีอายุแค่18เดือนแม่ของมันสอนให้ว่ายน้ำข้ามแควใหญ่เสมอและมันก็ว่ายตามแม่ได้ทันน้ำตื้นๆในทีแรกและผลักไสเบียดให้มันไปว่ายอยู่ในที่ลึกๆมันจมน้ำเพราะอย่างไม่ถึงหลายครั้งในที่สุดมันก็ทำอย่างที่แม่ของมันต้องการจนได้ หลังจากแม่ถูกหมาป่ากัดตายมันก็ต้องช่วยเหลือตัวเองมันรู้ว่าโลกนี้กว้างเฉพาะแวดวงของกวางด้วยกันมันได้เคยเห็นกวางผู้กับกวางตัวผู้สู้กันบางตัวเขาใหญ่ก็ชนะไปแต่บางครั้งเขาขัดกันแยกออกไม่ได้อดอาหารทั้งคู่ก็มี ตัวมันเองก็เคยต่อสู้เมื่อวาระนั้นกวางตัวเมียร้องเพราะอยากมีคู่ตอนที่มันมีอายุเพียง17ปีเท่านั้นคู่ต่อสู้ถูกเขาของมันแทงที่โคนคอตายมันชนะตอนนี้มันอายุเกือบ50ปีแล้วยังไม่รู้เลยว่าจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้เสียที่นี่ ที่ที่แม่ของมันก็มาตายตรงนี้ หมาป่าจ่าฝูงจมูกขาวก้มก้มคลานคลานปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งกวางเฒ่ามองเห็นแต่ก็รอจังหวะพร้อมกับหยุดเคี้ยวใบไม้หมาป่ากลับนอนหมอบลงแน่นอนลูกฝูงของไอ้จมูกขาวต้องเริ่มวางจุดสกัดให้มันอยู่ในวงล้อมสิ่งที่มันปักใจแน่ก็คือขณะนี้ศัตรูนั้นคอยโอกาสรอจังหวะที่จะรุมกินโต๊ะมันอยู่แล้ว กวางเฒ่าเริ่มเดินไปในที่สูงขึ้นทางด้านทิศตะวันออกที่นั่นเป็นป่าละเมาะมีหญ้าคาขึ้นสลับกับไม้เบญจพรรณโปร่งติดกับหน้าผาสูงเกือบ40เมตรมันรู้ภูมิประเทศดีเพราะถิ่นนี้เกาะนี้แม่เคยพามาหากิน มันเป็นเวทีที่ถ้าหากจะต่อสู้กับไอ้จมูกขาวจากฝูงหมาป่าแล้วบางทีโอกาสจากสถานที่คงจะช่วยมันได้บ้าง ประสาทหูรับเสียงได้ดีไกลเกือบ400เมตรมันเริ่มหายใจฟืดฟาด เมื่อประสาทหูรายงานว่าศัตรูห่างแค่ไม่ถึง10เมตรมันพร้อมที่จะสู้ตายมันจะไม่ยอมตายเหมือนแม่ซึ่งพะวักพะวงห่วงลูกแต่ตัวมันเองไม่มีห่วงอะไรใคร ฮึดสู้ถึงแม้จะแก่ก็แข็งแรงและปราดเปรียว3 ปีของการถูกตามล่าทำให้มันไม่ง่ายถ้าหากหมาป่าคิดจะล่ามันคิดสู้ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ฝูงหมาป่าภายใต้การนำของไอ้จมูกขาวปรากฏขึ้นเต็มตัวทุกตัวมั่นใจเพราะรายล้อมกระชับทีมไว้แน่นหนาแล้วแต่ก็ยังไม่จู่โจมในทันทีกวางเฒ่าหยุดเคี้ยวใบไม้แล้วฝูงหมาป่าเพชฌฆาตเดินวนเวียนอยู่รอบๆเพื่อให้กวางเฒ่าเสียขวัญรอบสองผ่านไปแล้วพอรอบสามไอ้จมูกขาวเดินผ่านในระยะกระชั้นชิด กวางเฒ่าตัดสินใจในวินาทีทองชิงเข้าทำคู่ต่อสู้ก่อนไอ้จมูกขาวตกใจตกตะลึงด้วยคาดไม่ถึงว่าควางแก่ๆจะฮึดสู้และตัดสินใจเช่นนั้นขาหลังดีดผึงออกไปสุดแรงเกิดไม่ถูกศัตรูแต่หมาป่าหัวหน้าจ่าฝูงก็ตกใจถอยโกรธดินหินร่วนตรงหน้าผาที่มินเมทนน้ำหนักหมาป่าไม่ได้ร่วงพลูลงไปเบื้องล่างผ่านยอดไม้พร้อมกับไอ้จมูกขาว แล้วกวางเฒ่าก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลยแม้แต่ลูกฝูงของไอ้จมูกขาวแต่ก็มองเห็นมันว่ายน้ำกลับไป แววตาของมันซึ่งเป็นสีเหล็กอมฟ้ามองเห็นได้ว่าเลิกหวาดกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง มันแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆพยับฝนอย่างสุขใจเสียงร้องของมันก้องกังวานไปทั่วบริเวณแอ่งเก็บน้ำเขื่อนเจ้าเนน ลมหนาวผ่านมา2 ครั้งแล้วกวางเฒ่าก็ยังคงเดินและเล็มใบไม้ที่สมบูรณ์บนเกาะ เดี๋ยวนี้มีเรือหางยาวมาคนเอากล้วยเอาผลไม้มาให้มันกินและวันนี้วันที่มนุษย์ถือว่าขึ้นปีใหม่ก็มาเที่ยวเอาอาหารมาให้มัน มันยืนเคี้ยวเอื้องหญ้านุ่มๆอยู่ในปากตรงริมหน้าผาที่ไอ้จมูกขาวหมาป่าพบจุดจบอวสานมองดูผู้คนที่เดินเข้ามาใกล้ๆมองดูแล้วก็เหมือนจะกล่าวคำอวยพรปีใหม่ให้พร้อมกับขออนุญาตเที่ยวรอบๆเกาะเขาราวเทียนสวนสัตว์เปิดสวนสัตว์ที่กวางเฒ่าจะได้พักผ่อนเมื่อชรามากแล้วและไม่ต้องหนีเตลิดไปไหนอีก เกาะนั้นกลายเป็นของขวัญปีใหม่และอาณาจักรส่วนหนึ่งของกวางชราไปตลอดชีวิต